ก็ลองมาดูเป็นรายบุคคลแล้วกัน นะฮะจะเวียงแหช่วยเหลือไปแต่คนที่มีสตางค์แล้ว คิดว่าหลวงจะเอาตังค์มาช่วยไหมฮะ ก็ไม่แล้วนะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเข้ามาเราจะดูแลให้บอกด้วยเงื่อนไข2ข้อ ถามว่ามีไหมประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่ท่านมารู้จักอัยการแล้วท่านจะได้ประโยชน์ไป นะครับ ดีไหมฮะ ดีไหม น่ารู้จักตั้งนานแล้วถูกไหมฮะ มีไหมครับ ผมถูกลอต ฝากเตือนข้าราชการทุกคนไว้ ถ้าท่านเล่นหวยถูกหวยไม่เป็นเท่าไหร่ออก นะวินัยของข้าราชการ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นอย่างเดียวไม่มีใครรู้ผู้เขาไม่เป็นไร นะเพราะฉะนั้น ฝากไว้นะฮะ ฝากไว้ง่ายๆแค่นี้ไม่ถูกแล้วเอาใจไหมฮะ เข้าใจนะฮะเพราะวันดีคืนดีท่านเกิดไปเจอตำรวจเขาขอดูใบขับขี่ทำท่าทางมีตัวท่านมีปัญหานะครับ แทนที่จะมีโพยใบเดียวอัยการก็ฟ้องไปนิดเดียวก็ฟ้องหลายใบเลย อย่างนี้ก็มาเพิ่มภาระให้อัยการอีกมันช้า